180 ผ่านไปอ่ะ200 จุดยอดครับ200 ได้ไม่ได้ก็เสียครับ200นี่ ต่ำลงมา205 วินาที205 วินาที อ่ะฟังต่อไป สหายพันปี A15 40 60 อีเขียวลูกพ่อ เพชรซาอุ บังไฟบางนี้ทุกตามหาน้องเพชร บังไฟโบราณของบุรีรัมย์40 60ไปลูกเอ้ย อย่าดันอย่าดัน เบรก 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 กาพอประมาณ
เอาลูกมาเอาเบาเอาเบาเข้าสู่
บ่ทันสนุกเด้อ
เป็นบรรยากาศคึกคักไปท่านผู้ชม
อยากจะดักได้เด้อเด้อเพชรซาอุ เด้อเด้อ นี่เด้อเมฆไล่นะครับด้านใต้เมฆไล่นะครับนี่ 10 20 15 120 สหายพันปี
สหายพันปี ครับ
เรียบร้อยยัง
ได้เรียนบ่ปะ ได้น้ำแดงบัง ได้คนละพันคนละพัน500ได้บ่500
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายก้าวถอยหลังลงจากฐานบอกพันในนั่งในธรณีเจ้าที่เจ้าทางบริเวณ ขอบดิน ต้องไปได้หลายๆด้วยเถิด ฝากผลงานค่ายน้องใหม่ขอบดิน ทำการ
30 30 50
ไป อย่าหยุด อย่าหยุด ไป หางบ่ขาดเลยหลาย ลำคอเลย ลำคอต้องนอน เบียด
เบิ่งกันไป ประมาณก็ปานกลาง ต่ำลงไป เบิ่งกันไปพี่น้องครับ เบียดกันไป สูงพี่น้อง เบิ่งเด้อ ทิศเด้อ เบิ่งเด้อ เลข 30 ไปฮอด 50 ทุกคนจะโตได้ เมฆขาวแล้วนะ
ดึง ดึง
จับแล้ว
อ้าว มีคนดึง
แล้วตอนนี้ ถ้าเลข 30 ก็แพ้บ่เป็น เบิ่งกันไป ไม่ผ่านไป 10 20 30 ลุ้นเอา ลุ้นเอา แต่เกิดปัญหา มีปัญหาเกิด เบิ่งหมวก ถามบ่หมวก